All um. right. แถลงการเรียกร้องให้กษัตริย์ภูมิพลอดุญเดชสละราชสมบัติและคืนอำนาจให้ประชาชนแถลงนักวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมพุทธศักราช2557เราขอแถลงการถึงกษัตริย์ภูมิพลอดุญเดชเพื่อเรียกร้องให้ท่านพิจารณาตัวเองสละราชสมบัติแล้วคืนอำนาจให้กับประชาชนชาวไทยเพื่อให้พวกเขาปกครองตอนเองตามระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง คือให้ประชาชนปกครองประเทศด้วยอำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชนใช้โดยตัวแทนประชาชนอย่างแท้จริงเท่านั้นและเพื่อประชาชนโดยทั่วหน้าจกได้ประโยชน์สุขที่พวกเขาสมควรได้รับอย่างแท้จริงโดยพวกเราเห็นว่าท่านได้ละเมิดหลักประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงมาเป็นเวลานานจนเกิดผลเสียหายต่อประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอด นับตั้งแต่ท่านได้รับเชิญให้เป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญโดยท่านจะต้องให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยตามเกตปนารมของรัชกาลที่7และโดยการยื่นคำขาดของคณะราษฎรที่ได้ยึดอำนาจจากรัชกาลที่7เมื่อวันที่24มิถุนายนปีพศ2475เป็นต้นมานั้นท่านได้สัญญากับประชาชนชาวไทยในวันรับตำแหน่งเมื่อวันที่9มิถุนายน ปีพศ2489ว่าเราจะครองทันดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยามแต่บัดนี้การเวลาได้ล่วงเลยมานานาน,นับกว่า68ปีแล้วความจริงกลับหาเป็นเช่นนั้นไม่เมื่อขึ้นครองราชได้ไม่นานท่านก็เริ่มสถาปนาอำนาจตนเองและสร้างเครือข่ายเพื่อพระราชาตามระบอบสมบูราณ์ระาสิทธิราชใหม่เพื่อเริ่มยึดอำนาจมารวมศูนย์ไว้ที่ตัวเองแล้วสร้างเครือข่าย สมุนรับใช้อย่างแยกจนอันประกอบด้วยทหารตำรวจข้าราชการประจําระดับสูงนักการเมืองที่ไม่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงสื่อสารมวลชนที่ขายตัวนักธุรกิจระดับชาติและกลุ่มผลประโยชน์ที่หากินร่วมกับสถาบันพระภาสัตร์เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมาโดยตลอดท่านได้ทําการล้มล้างอํานาจของคณะราษฎรเขียนรัฐธรรมนูญหลังการรัฐประหารหลายครั้ง เพื่อเพิ่มอำนาจให้กษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเริ่มต้นรัชกาลปี2,500รวมถึงปี2 5 1 9 2 5 5 0และที่เลวร้ายจนเกินอภัยคือรัฐธรรมนูญชั่วคราวของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสชที่นับรวมแล้วได้ใหอ้อำนาจกษัตริย์มีสถานะเป็นรัฐเหนือรัฐศักดิ์สิทธิ์เหนือมนุษย์แต่ต้องไม่ได้และมีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดิน เอาคนทุกหมู่เหล่าไปเป็นฝุน่นใต้ตีนรองเท้าของท่านแต่ทั้งหมดนี้อาจจะพอให้อภัยได้หากท่านส่งเสริมให้ประชาชนอยู่โดยสงบสุขยุติธรรมและมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยการทรงทศพิธราชธรรมของท่านและผู้ปกครองที่ท่านบงการแต่ความจริงก็คือคนไทยหาความสุขสันติภาพความเป็นธรรมและเสรีภาพอย่างแท้จริงจากท่านหาได้ไหม เพราะท่านเลือกข้างและยืนตรงข้ามประชาชนผู้อยากไร้แถมกดขี่คูรีดและแม้แต่ให้ทหารรักษาพงเข็นฆ่าประชาชนที่คิดต่างอยู่หลายครั้งหลายคาเพียงเพ,เพื่อเพราะจะเสียอำนาจเสียอภิสิทธิ์และเสียผลประโยชน์อันได้มาง่ายๆจำนวนดังนั้นปวงชนชาวไทยจึงมิได้เกิดความสุขประโยชน์จากการปกครองที่ท่านเป็นใหญ่อย่างแท้จริง ดังจากสาธยายไว้พอสังเกตดังนี้ประการที่หนึ่งท่านทรยศต่อคำมั่นสัญญาที่พันบรรพุรุษของท่านแต่ให้ไว้กับพวงชนชาวสยามว่าจะคืนอำนาจให้พวงชนชาวชาวสยามไม่ใช่ให้บุคคลใดหรือกลุ่มบุคคลใดใดโดยเฉพาะแต่ท่านกลับดำรงตนผิดหลักการปกครองที่กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญดังต่อไปนี้ท่านบงการการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญแล้วให้คนของตนเองเขียนขึ้นใหม่ โดยท่านรับรองการรัฐประหารว่าถูกต้องชอบธรรมทั้งๆท,ที่เป็นการปล้นอำนาจประชาชนทั้งชาติและขัดต่อระบอบประชาธิปไตยตามแบบอย่างสากลท่านจะให้อภัยโทษแกบ่บรรดากบฏท,ท่านยังได้ปูนบำเหน็จองค์คณะผู้ก่อการกบฏแล้วสร้างความชอบธรรมจอมปลอมด้วยลายเซ็นของท่านมาโดยตลอดจนประเทศไทยมีสถิติการฉีกรัฐธรรมนูญมากที่สุดประเทศหนึ่งโดยเฉลี่ยแทบทุกๆ4ปี นับแต่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมาและเป็นประเทศที่ติดอันดับ4ของโลกในบรรดาประเทศที่มีการรัฐประหารมากที่สุดนี่เป็นพฤติกรรมที่เลวร้ายผิดหลักการประชาธิปไตยทรยศต่อคำมั่นสัญญาและสร้างความเสียหายอย่างยิ่งใหญ่ต่ออำนาจอธิปไตยที่ประชาชนเป็นเจ้าของและใช้โดยประชาชนไม่ใช่โดยกษัตริย์และแนวร่วมในหมู่ขุนนางและศักดินาที่ได้ร่วมกันปล้น ตามทฤษฎีการสมคบคิดนอกจากนี้ท่านได้สถาปนาตัวเองให้มีอำนาจในทุกด้านโดยมีองค์มนตรีประสานและกำกับองค์กรรัฐและเอกชนครอบงำอำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการเป็นรัฐซ้อนรัฐสามารถทำลายหลักประชาธิปไตยได้ดังใจบงการและคุ้มครองผู้ทำผิดกฎหมายจนหลักนิติรัฐถูกทำลาย จนรัฐไทยภายใต้การปกครองในฐานะประมุขของท่านเกือบเป็นรัฐที่ล่มสลายแล้วในวันนี้กล่าวโดยรวมก็คือท่านเป็นประมุขในระบอบประชาธิปไตยแต่ได้เป็นตัวการ่อนทำลายอำนาจอธิปไตยของประชาชนเสียเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่ออำนาจและผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องนอกจากนี้ท่านยังทำตัวเหมือนเทวดาอยู่เหนือกฎหมายแต่ต้องไม่ได้ ส่งเสริมความเหลื่อมล้ำทางสังคมสร้างสองมาตรฐานและวางตัวไม่เป็นกลางคนที่รับใช้ใกลชิดท่านทำอะไรก็ไม่ผิดส่วนประชาชนที่เรียกร้องหาประชาธิปไตยซึ่งสวนทางกับการคงอยู่และการใช้อํานาจเพื่อผลประโยชน์ของท่านและพักพวกนั้นทำอะไรก็ผิดทุกอย่างจนบ้านเมืองแตแกแยกแทบพังพินาศแต่ท่านกลับชี้นิ้วหาว่านักการเมืองเลว ชาวบ้านโง,ง่และระบอบประชาธิปไตยแบบสากลใช้ไม่ได้ต้องให้เป็นแบบไทยๆซึ่งก็คือมีท่านเป็นประมุขแบบมีอำนาจเบ็ดเสร็จดังที่ท่านได้เคยปรารบไว้ไกลๆเมื่อปี2529จนหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชต้องออกมาชี้ว่าจะเป็นการนำไปสู่การล่มสลายของสถาบันกษัตริย์ในที่สุดนั่นเองประการที่สองท่าน ไม่ได้ปกครองแผ่นดินโดยธรรมและขาดทศพิธราชธรรมอย่างชัดเจนดังนี้ครอบครัวของท่านประพฤติตัวเหลวแหลกไม่เป็นตัวอย่างอันดีกับสังคมผิดศีลธรรมอันดีงามจนมีรูปภาพเอกสาร,รและหลักฐานอื่นๆตามสื่อต่างๆกระจายไปทั่วโลกนอกจากนี้ทั้งครอบครัวของท่านรับเงินบริจาคเบียดเบียนแม้แต่คนจน ที่หลงคิดว่าทำบุญกับพวกท่านแล้วชีวิตจะดีขึ้นเป็นการหลอกลวงและเอารัดเอาเปรียบประชาชนผู้รู้ไม่เท่ากันการคงอยู่ของพวกท่านสิ้นเปลืองภาษีอกรของประชาชนอย่างมหาศาลงบประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งในหลักหมื่นล้านเสียไปกับการให้ท่านได้เสวยสุขและเพื่อเทิดทูนคุณความดีของท่านทั้งที่พวกท่านไม่ได้สร้างประโยชน์อย่างแท้จริง แล้วท่านกับสอนให้ประชาชนอยู่อย่างสมัทะพอเพียงท,งทั้งทั้งที่ค่าแรงขั้นต่ำแค่วันละ300บาทพวกท่านก็ยังใจดำจะไม่ให้เขาทั้งนี้ก็เพราะพวกท่านอยากให้ประชาชนอดอยากขัดสนได้รับการศึกษาแต่น้อยพัฒนาสติปัญญาให้น้อยและมีจิตสำนึกสยบยอมเพื่อท่านและคณะโจรร้ายในร่างผู้ดีจะได้ฉกฉวยประโยชน์สุขไปไว้ในแวดวงของตนต่อไปอย่างง่ายดาย และยาวนานการเป็นประมุขของท่านไม่ยึดหลักยุติธรรมท่านลูกและเมียได้เลือกข้างสนับสนุนชนชั้นที่ได้เปรียบรังแกและเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงและตั้งตนเป็นศัตรูผู้กดขี่ต่อประชาชนส่วนใหญ่ที่เสียเปรียบอยู่แล้วนอกจากนี้ท่านยึดทรัพยากรและผลประโยชน์ของชาติหรือของคนไทยทุกคนเอาไปเป็นของตนเองและพรรคพวก เป็นเจ้าสำนักของระบบทุนสักดินาผูกขาดสักดินาเหนือรัฐชี้นิ้วเอาทุกอย่างที่ตนอยากได้สร้างเครือข่ายไปหากินอย่างตะกร้าตามจนทำลายความมั่นคงของเศรษฐกิจสังคมและลามไปถึงการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการเมืองจะไปรือ้อหรือกระเทือนต่อฐานอำนาจและผลประโยชน์ของท่านและพวกของที่น่ารังเกียจมากกว่านั้นก็คือท่านขณะที่ท่านกดขี่หลอกลวง และเอารักเอาเปรียบคนทั้งชาติอย่างน่าละอายนั้นท่านกลับโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงให้เกิดความงมงายว่าท่านทรงธรรมบริสุทธิ์และศักด,ดิ์สิท์ดุจเทวดาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอำนาจและผลประโยชน์เป็นห่วงและรักประชาชนทำงานหนักตลอดเวลาและเป็นผู้เก่งกาจพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชนได้เหนือกว่าใครในแผ่นดินซึ่งเป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นการโกหกสร้างภาพ และสร้างความงมงายแก่วัฒนธรรมไทยและชุดรั้งการเติบโตทางจิตวิญญาณสติปัญญาและพัฒนาการต่างๆของประชาชนทั้งสิน้นยิ่งไปกว่านั้นเมื่อท่านรู้ว่าตนเองไม่ไดดีอย่างที่โฆษณาชวนเชื่อและเมื่อยกตนเป็นเทวดาเหนือกฎหมายแล้วก็ยังมีคนรู้ท่านท่านจึงได้ปิดปากประชาชนด้วยกฎหมายอาญามาตรา1นึโดยเปิดโอกาสให้ท่าทางจิตวิญญ,ญาณและสุนัขรับใช้ของท่าน เอาไปใช้ทำลายผู้ไม่ยอมอยู่ใต้รองเท้าของท่านได้ดังใจท่านแกล้งบอกว่าท่านเดือดร้อนเมื่อมีการฟ้องร้องแต่ท่านกลับไม่ยอมยกเลิกเข้าทำ้องพูดแก้เก้อตามนิสัยไม่จริงใจคลุมเครือหรือปากอย่างทำอย่างของท่านที่เห็นกันมาตลอดที่ร้ายที่สุดนั้นท่านทําให้คนเชื่อกันว่าท่านและราชวงศ์รู้เห็นเป็นใจ หรือปล่อยปละละเลยจนเกิดการสังหารหมู่ประชาชนอย่างย่ามใจมาหลายครั้งที่เห็นชัดเจนก็คือปี2,516 2,519 2,535 2,552 2,553และล่าสุดในการชุมนุมที่ถนน,นอักษะในวันก่อการกรบฏรัฐประหารเมื่อวันที่22พฤษภาคม2 5 5 7ซึ่งทันเพิ่งได้ลงนามรับรัฐธรรนูนเถื่อนแล้วนิรโทษกรรมให้กบฏ ฆาตากรและคนชั่วที่ร่วมกันปล้นอำนาจประชาชนทำลายความเป็นนิธติรักและละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนไทยอย่างป่าเทือนรุนแรงและย่ามใจเช่นการจับคุมผู้บริสุทธิ์ไปทรมานหรือทำร้ายร่างกายคมคูให้เปลี่ยนความคิดมาสยบยอมต่อกบฏเป็นต้นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาประการที่สท่านได้ขัดขวางและทำลายประโยชน์สุขของพวงชนชาวไทย แทนที่จะส่งเสริมให้เกิดประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยามดังที่ท่านสัญญาไว้แทนที่ท่านจะสนับสนุนให้รัฐบาลที่ประชาชนเลือกตั้งมาได้ทำงานรับใช้ประชาชนอย่างเต็มกำลังสามารถท่านกลับให้สมุนที่มีอยู่ในและนอกรัฐธรรมนูญในระบบและนอกระบบต่างๆรวมหัวกันข,ขัดขวางการทำงานของรัฐบาลล้มโครงการที่จะทำให้ประชาชนได้ประโยชน์อ้างเหตุผลต่างๆนานา ซึ่งล้วนแต่เป็นการโกหกหลอกลวงเพราะเมื่อยึดอํานาจได้แล้วท่านก็ปัดฝุ่นเอาโครงการใหญ่ๆมาทําเพื่อเถลิงงบประมาณแผ่นดินแบ่งสรรปันประโยชน์ต่างตอบแทนกันเนืองเนืองเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งไปกว่ากว่านั้นท่านแข่งกับรัฐบาลคิดโครงการแล้วใช้ข้าราชการและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจร,รวมถึงเอกชนทำงานตามความคิดของท่าน โดยใช้งบป,ประมาณจากเงินภาษีอากรของประชาชนทั้งสิน้นแล้วท่านกรับโฆษณาเอาหน้าตาเฉยหาว่าเป็นผลงานและการพัฒนาประเทศของตนเองเป็นเรื่องน่าขบขันอย่างยิ่งท่านอ้างแม้แต่ว่าตนเองคิดฝนเทียมเพื่อเชิดชูตัวเองอย่างไม่ไอายทั้งๆที่ความจริงได้มีฝรั่งคิดและทําก่อนหน้าท่านในขณะที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องการทําลายความยากจนให้หมดไป ให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ด้วยตัวเองท่านกลับต้องการสิ่งตรงขันข้ามจึงพยายามทำลายการเข้าถึงโอกาสและความมั่งคั่งของประชาชนขูดรีบและสร้างระบบทุนผูกขาดเพื่อยักเยียดความยากจนให้คนส่วนใหญ่มาตลอดโดยหวังว่าท่านจะได้หลอกใช้ประชาชนได้อีกตลอดไปโดยไม่มีนักการเมืองมาแย่งอำนาจและความจงรักภักดีที่งมงายไปจากท่านได้เลยที่เลวร้ายที่สุด และให้อภัยไม่ได้ก็คือการที่ท่านยึดทรัพยากรของชาติทั้งที่ดินน้ำมันแก๊สและแร่ธาตุทั้งหลายไปไว้ในการจัดการที่ไม่โปร่งใสและการบงการอย่างแนบเนียนโดยตัวท่านหรือตัวแทนที่ท่านซ่อนเอาไว้ในหลายมิติสร้างความร่ำรวยให้ท่านอย่างมหาศาลจนเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในบรรดาราชวงศ์ทั่วโลกปล่อยให้ต่างชาติมาสแสวงกำไรร่วมโดยประชาชนไม่มีส่วนรู้เห็น แต่ท่านยังคิดจะเปิดโอกาสให้ต่างชาติมากอบโกยเอาผลประโยชน์ออกไปได้เสมอตราบใดที่มันจะทำให้ท่านและคณะอยู่ในอำนาจได้ต่อไปคล้ายๆกับการยกดินแดนให้ต่างชาติของบรรพบุรุษท่านเพื่อรักษาบัลลังค์คือท่านได้ให้ฝรั่งมาดูดน้ำมันและแก๊สไปใช้และทำกำไรมายาวนานโดยคนไทยไม่รู้แต่ท่านรู้อย่างก้าวกระโดด หรือการที่ท่านอาจจะให้เผด็จก,การทหารที่ท่านบงการนั้นยกดินแดงข้างรางรถไฟความเร็วสูงให้รัฐบาลจีนเพื่อตอบแทนเงินลงทุนที่คณะกบฏคงไม่สามารถจะหาหยิบยืมได้จากชาวโลกที่เขารุมประนามการรัฐประหารและการละเมิดสิทธิ์ด้วยเหตุผลเหล่านี้ท่านไม่สมควรเป็นมะมุกในระบอบประชาธิปไตยอีกต่อไปเพราะท่านได้ทำลายอำนาจอธิปไตย ของปูงงชนมาโดยตลอดลอกลวงกดขี่เอาเปรียบประชาชนและขาดทศพิธราชธรรมมายาวนานจนบ้านเมืองเสียหายเกินคำนวณและท่านไม่ได้สร้างประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยามดังที่เคยสัญญาไว้แต่กลับแย่งและทำลายมันอย่างต่อเนื่องบัดนี้พวกเราคณะกรรมการภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุชนที่มีเครือข่ายทั่วโลก ที่เชื่อมั่นในหลักการประชาธิปไตยและหลักการที่มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันภายใต้หลักสิทธิมนุษยชนจึงขอเรียกร้องให้ท่านพิจารณาตนเองประกาศสละราชสมบัติแล้วคืนอำนาจให้ประชาชนปกครองตนเองตามหลักเสรีประชาธิปไตยสากลเสียโดยเร็วดีกว่าการที่จต้องมีประชาชนเขาลุกขึ้นมาขับไล่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากสมุนเผด็จการคอสชและคณะที่ท่านบงการอยู่ได้บังอาจต่อท่ออำนาจอย่างย่ามใจและใช้มาตรการอันโหร้ายกับประชาชนจำนวนมหาศาลที่อาจจะต้องลุกมาทวงอำนาจของพวกเขาในเร็ววันนี้คณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการอำนวยการภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน